ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซาวาดะกันอีกเช่นเคย และคลิปนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กันในสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก EP ที่ ยี่สิบสอง กันนั่นเองนะครับ โอ้โหเผลอไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม ประมาณ สอง คลิปใช่ไหมเราทำลงในช่องนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของเรานะครับ กลับมาเซิร์ฟเวอร์นี้นะเราเป็นสายฟรีนะครับ ก็มาอัปเดตพลังแล้วก็อัปเดตที่ สอง วันไม่ได้ลงคลิปนะว่าผมไปทำอะไรมาแล้วบ้างนะ อันดับแรกเลยคือ ในเซิร์ฟเวอร์นี้คือผมไปเล่นกิจกรรมจากเพจ Facebook ของ One Punch Man มานะครับ ที่มันเป็นหมุนหมุนคล้ายๆวงล้อนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราไปได้ป๋องส้มมาทุกคนนี่นะ <laughs> ไปได้ป๋องส้มมาเฉยเลยนะ สายฟรีอย่างเรานะ ก็คันไม้คันมือนะอยากกดมากๆเลยนะ มีหลายแพ็คที่เราเคยกดในเซิร์ฟเวอร์เก่านะ อันนี้มันราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทเลยนะ โอ้โห แล้วก็ยังมีสุ่มได้หีบตัวละครสองตัวด้วยนะ นี่นะครับ เรามีโกเกสึแล้วนะครับ แสดงว่าเราเลือกเฟย่าหรือว่าดวงเนตรได้เลยนะ เออนะครับ อ่ะ เลือกไปเลยแล้วกันนะครับ หรือว่าเก็บไว้ดีวะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เออ เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม ไปสุ่มเลย อะไรของเราวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดสุ่มสองตัวเลยเมื่อกี้ <laughs> บ้าเออ <laughs> แล้วมึงไม่กดทีละตัววะ อะไรของกูทุกคน มีสองหีบให้ให้เลือกนะ แต่ว่ากด โอ้โห บ้าจริงเลยมือลั่นนะทุกคน โอ้ไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะครับ ยังเป็นสายเติม เอ้ย สายฟรีนะครับ พูดผิดอีกแล้ว สายฟรีนะครับ ศูนย์บาทนะครับ นี้ไม่ได้เติมนะ ก็แบงค์ส้มก็ถือซะว่ามันอยู่ในนี่แหละ ทุกคนไม่ต้องใช้มันนะ เราเป็นสายฟรีมาประมาณ เออ สิบสองใช่ไหมวันนี้วันที่สิบสองนะครับ กิจกรรมคาร์นิวัลมา แล้วก็ครบรอบ สองเดือนในเซิร์ฟเวอร์หกหกหกพอดีนะ อะไรมันจะเป๊ะลงตัวขนาดนี้ทุกคนนะครับ ครบรอบสองเดือนแล้วก็กิจกรรม อ่าฉลองครบรอบซีซั่นสามก็มาในวันนี้ด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ เออ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะ แต่ก็เห็นหลายๆช่องเขาลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เรามาอัปเดตกันก่อนนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ไม่ได้ลงมา สองสาม วันนะครับ พลังนี่จะดูแล้วนะ มันเหมือนจะลดลงไปนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ผมไปสุ่มไอ้ ศูนย์กันตรงนี้นะพลังเดิมเราสี่ล้านห้านะครับไปสุ่มตรงนี้นะครับเหลือสี่ล้านสี่เลยทุกคนนะครับได้มาสองแถวนะครับแต่ว่าโบนัสที่ครั้งก่อนที่เราเคยได้คือสามแสนนะครับตรงนี้มันเหลือแสนเดียวนะครับโอ้โห <laughs> ไม่น่าสุ่มเลยนะไม่น่าหลอมเลยนะครับโอ้โหก็คือแบบหลอมจนหมดนะครับก็กลับไปสามแสนไม่ได้ขนาดมีสองแถวนะอันนี้คือดวงเกลือจัดๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาหลอมเรื่อยๆก็แล้วกันนะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะค่าพลังตรงนี้มันเหวี่ยงอยู่แล้วนะ โอเคมาดูอันดับกันหน่อยนะครับเขาไปถึงไหนแล้วนะ อันดับนะครับตกมาหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับก็ถือว่า ไม่เป็นไรนะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกนะพลังเรามันลดลงนะ จากจะจะสี่สี่ล้านห้านะครับจะสี่ล้านห้าจะห้าล้านมั่งลงมา สี่ล้านสี่นะ <laughs> ก็เลยเท่าเดิมนะครับ ส่วนกิวก็อยู่อันดับเจ็ดนะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็นซันนี่หลิวนะครับอันดับสองเป็นอีซี่แมนนะพลังสี่สิบล้านทั้งสองคนนะครับไปเล่นสองคน เลยนะสองคนนี้นะ <laughs> แล้วก็มีไนท์คุงเหมือนเดิมลิลินเหมือนเดิมโปเต้เหมือนเดิมนะครับ เออก็ยังยี่สิบล้านห้าคนขึ้นนะครับ ยี่สิบล้านขึ้นห้าคนพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ครับผม เออนะมาดูตัวละครของเรานะปั้นไปถึงไหนแล้วกาโร่ของเราหนึ่งล้านสี่แสนตัวเดียวนะส่วนเวลชากาดนี่คือเก้าแสนนะครับเก้าแสนโซนิกหกแสนนะครับตัวอื่นก็ไม่ได้ปั้นอย่างที่บอกเลยนะครับมาดูที่กาโร่นะครับไอ้กาโร่นี่ยังไปได้อีกนะอย่างเช่นทักษะของเรานะครับผมยังไม่ได้ปลดสามแถวเอ้ยสามแผ่นนี่นะสามแผ่นนี้มันใช้การ์ดอัพดาวถึงสิบห้าชิ้นเลยนะ ถ้าปลดสามอันก็สี่สิบห้านะครับเรามีกี่อันวะเรามีแค่สี่อันเองนะ ก็ค่อยๆเล่นไปนะค่อยๆเล่นไปนะครับสำหรับกาโร่ก็เป็นตัวแบกตัวเดียวนะครับเล่นได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับมาดูที่ปลุกตื่นกันหน่อยแล้วกันนะปลุกตื่นตรงนี้นะครับเรามีหินอยู่หนึ่งนะครับหินอยู่หนึ่งแล้วก็ ไอ หินพัฒนาอีกหนึ่งนะครับแล้วก็เรามีอยู่หีบเลือกอยู่นะหีบเลือกอีกหนึ่งนะครับถ้าเราจะเอา part สองจากกิจกรรมนะครับก็มาดูที่กิจกรรมกันเลยดีกว่าครับกิจกรรมอันแรกนะครับเป็นเทศกาลคานิวาลนะครับนี่ตรงนี้นะเทศกาลคานิวาลก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็เป็นแพ็คเติมนะครับแพ็คเติมอันนี้ก็เป็น support ใช่ไหมคล้ายๆกับไอ้นี่เลยนะครับนี่คล้ายๆกับ support hero อันนี้เป็นของเฟย่าเปลวไฟส่วนในกิจกรรม มาไม่รู้ว่าแจกอะไรบ้างแจกเศษนะครับแจกรูปภาพ ประมาณนี้นะครับมันไม่น่าจะแจกพวกหินนะคิดว่านะหรือเปล่าเดี๋ยวเลื่อนดู ไม่ได้แจกหินนะแจกแค่พวกนี้นะ ประมาณนี้ก็มีตัวดำเล็กน้อยนะแล้วก็เติมสะสมเติมสะสมได้หิน แล้วก็ไอ้นี่ได้ ได้ ลูกแก้วของโกเกสึกับยุงใช่ไหมอันนี้ก็อาวุธโกเกสึกับยุง ก็แค่นี้นะครับ แค่นี้เองโอเค แล้วก็แลกซื้อตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกิจกรรมทั่วไปนะครับ แต่ก็ของดีนะ มีไอ้ชิปกันตรงนี้ด้วยนะ <laughs> แล้วก็คริสตัลมายา มีแผ่นรูปร่างกาโร่นะครับ เออเฮ้ยนี่ไงการ์ดอัพดาวนะครับ โอ้โห เรามีแค่ห้าอันเนี่ยเหรอ ไอ้ ที่ให้แลก ที่ให้แลกเรามีห้าอัน โอ้ต้องใช้เยอะเลยนะ แล้วตรงนี้มีอะไร อันนี้มี login นะ ผม login ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้ตัวดำอยู่สิบใบนะครับ แต่เพชรนี่ได้เยอะอยู่นะ เพชรได้เยอะอยู่ แล้วก็ตัวอาวุธห้าใบ ถือว่าดีเลยนะ ก็เราจะได้อาวุธเฉพาะสามดาว ตัวละคร ยู อาร์ เร็วนะครับ แล้วก็มีไล่ล่ากาโร่เปิดวันที่อีกสองสามวันนะครับ ชิกซอตรงนี้ก็ให้ดีนะ เหมือนเราจะได้เพชรไปเยอะเลยนะครับ โอเค แล้วก็ถ้ำ ไอ้ถ้ำนี้น่าจะ น่าจะมีชั้นที่สองชั้นที่สามไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูกันว่า ชั้นอื่นมันของรางวัลเป็นยังไง น่าจะต้องทำให้มันหมดมั้ง นะครับ โอ้โห เป็นนกฟินิกแมน นกฟินิกแมว รับของรางวัล หมดแล้วนะครับ ก็รอมันฟื้นฟู โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับกิจกรรมคาร์นิวัลก็เป็นกิจกรรมแจกเฉยๆชิวๆนะครับ แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือนี่นะครับที่เรารอคอย ลูกแก้วกาโร่นะครับ แล้วก็หินพัฒนานะครับ อย่างละหนึ่งชิ้น ดีด้วยนะมีไอ้ ตัวม่วงให้เราด้วยนะ ตัวม่วงเราจะครบการันตีแปดสิบสักทีนะ <laughs> ไอ้กิจกรรมนี้นะก็อย่างที่บอกเลยนะครับเขาแจกแค่เท่านี้นะ เราก็น่าจะได้ part สองของกาโร่นะครับใน part สองของกาโร่ส่วนไอ้ของรางวัลที่ให้ซื้อเขาว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ นี่นะครับ ก็เป็น ตั๋วแดงธรรมดานะ ไอ้สัปดาห์ที่สามเปิดไม่ได้แต่ผมไปเปิดสัปดาห์ที่สี่ได้นะ เดี๋ยวลองดู ว่าจะเปิดได้ไหมนี่นะครับสัปดาห์ที่สี่ ก็ไม่ได้มี ภารกิจให้สุ่มตัวม่วงนะ แต่ว่ามีตั๋วแดงนะ ตัวแดง ให้ถึงแปดสิบใบ สำหรับ กิจกรรมนี้ก็ระยะเวลา สามสิบสอง วันนะ ไอ้ตัวแดงนี่ผมยังไม่อยากสุ่มเท่าไหร่นะ รอสุ่มสัปเดือนหน้าดีกว่านะ เพราะว่า กิจกรรมของนี่นะครับ ไอ้ตัวละครมันมี Silver Fang Phoenix Man น้องงูแล้วก็ Police Prisoner ตัวมันไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่า เดือนหน้าจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจกว่านี้ไหม แต่ตัวละคร เอส อาร์ ก็ไม่รู้ว่าเราสนใจตัวไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนตัวละคร เอส อาร์ ที่เราอยากได้มีไหม ไม่น่าจะมีเหมือนกันนะทุกคน ไม่น่าจะมีเหมือนกันนะ นอกจากทัด วี สอง นะครับ หน้ากากหวานก็อยากได้อยู่นะ มีคอนเทนต์อยากอยากเล่นหน้ากากหวานร่างแรกอยู่ร่างสองอยู่ นั่นเองนะฟูบุกิอย่างนี้นะครับ เออ มันก็ไม่มีตัวเอาจริงๆด้วยนะครับ อาจจะสุ่มก็ได้นะ สุ่มเอา หิน เอส อาร์ บวก นั่นเองนะครับ มา มาดูใหม่นะครับ ก็กิจกรรมง่ายๆนะครับ กิจกรรมง่ายๆชิวๆ อ่ะ ลองกดนี่นะครับ กดได้แต่วันที่สี่ Active ให้ครบ เออ ตัวละครกาโร่ได้ตัวแดงด้วยนะครับ ได้เศษด้วย เออ ก็ประมาณนี้ครับ เขาก็เล่นไปนะ มันต้องใช้เวลานะสำหรับตัวละครกาโร่นั่นเองนะ โอเค วันนี้นะครับ ผมก็ เตรียมทีมไว้นะครับ โซนิกอัพ เพิ่มไปหนึ่งดาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเร็วเท่าไหร่นะ อยากให้เร็วสุดๆอยู่นะ ตอนนี้เร็ว สี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเอง ไม่รู้จะเร็วสู้คนดีเจแทงได้ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าให้ตบหน่อยนะ คนนี้ครับ อยากโดนตบจังเลยนะครับ ผมถามว่าเติมไปเท่าไหร่พลังล้านสองนี่ เติมไปแปดพัน เออเขามีจักรพรรดิเด็กนะครับ เกลวิน นะครับ ราชาซีฟู้ด แล้วก็กาโล ยูอาร์ นั่นเองนะ เอ้ย เขามีซอมบี้แมน เอส อาร์ บวกด้วยนะ มา ลุยกันเลยนะ พลังห่างกันครึ่งหนึ่งนะ มาดูกันว่า อื้อหือเขาเกลวิน ยู อาร์ นะ มันตัวมันเร็วกว่าอยู่แล้วนะ ถ้าถ้าของเท่ากันนะ แล้วเกลวินจังหวะนี้เตะไปที่กาโร่ตายเลยไหม ไม่ตายครับกาโร่ได้ไล่ ulti จากราชาซีฟู้ดครับต่อยมา สามร้อยหกสิบล้าน <laughs> ตายไปสี่ตัวครับ ยืนอยู่แค่เมลชากาดกับคาโร่เท่านั้นนะครับ แล้วเมลชากาดลงไปนอนแล้ว แล้วก็ต่อยมาอีกหนึ่งทีครับ อือหือ ห้าสิบล้านหรือเปล่าห้าสิบแปดล้านนะครับ damage เดี่ยวนะครับ ตัวเดียวกาโร่เรายืนมาดูเราต่อยคืนบ้าง จังหวะนี้ต่อยไป ต่อยเข้าเข้าไหม ต่อยเข้าได้ โอ้โห ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ตัวละคร เอส อาร์ ก็ถือว่ายืนไม่อยู่นะ ถึงจะเป็นคอเด็กก็ตามนะครับ โอเค เมลชกาดลุกขึ้นมานะครับ ชุบชีวิตทำไมนะครับ ชุบชีวิตปู่บอมขึ้นมาทำไม จังหวะนี้จักรพรรดิเด็กครับ อันติชิบะบอมมา แล้วก็ราชาซีฟู้ดจะได้ต่อยไหม ต่อยมาที่กาโร่ของเรานะครับ อือหือ โล่เด็กมันก็ยังหนาอยู่เหมือนเดิมนะ ถ้าพลังมันห่างกันเกินไปนะทุกคน โอเค turn ที่สองเตะมาหน่อย เดี๋ยวผมขอดูซิว่ากาโร่เราจะเอาฝั่งตรงข้ามลงไปกี่ตัวนะ ผมจะรอดูนะครับ กาโร่เรา เพราะว่าก็ปั้นมา เยอะสุดอยู่นะครับ เยอะสุดในทีมเราอยู่ ไป ต่อยไป อีกาสนายมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ยังยืนไหวนะครับ อย่างน้อยๆก็ยืนได้หก turn นะครับ เราจะเอาลงไหม เอาลงสักตัวไหม ฟินิกแมนลุกขึ้นมาหงลูกไฟไป จังหวะนี้กาโร่ ต่อยไปปล่อยหมัดไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า hit damage สิบแปดล้านนะครับ จากวันเด็กหายไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ แล้วก็ ลงไปนอนหนึ่งตัวสำหรับซอมบี้แมนนะครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ สะบันแขนมาหนึ่งที เฮ้ย ตัวเขาซอมบี้แมนก็เป็นตัวความเร็วนะแต่ ตัว buff speed จริงๆจะเป็นของเกลวินนั่นเองนะครับ เกลวินเตะมา damage เข้าอยู่ไปที่สามล้านห้าแสนนะครับ แล้วกาโร่ของเขาต่อยมาไหนๆครับ ยังยืนไหวต่อยแรงแค่ไหนก็ยังยืนไหวครับกาโร่ ฟินิกแมนหงลูกไฟมาอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง แล้วลงไปนอนอีกหนึ่งรอบนะครับ ไป เอาราชาซีฟู้ดลงไปนอน หนึ่งทีดิเออนะครับ เหลือแค่ ตัวเกลวินนะ มาดูกันว่าเราจะเอาเกลวินเขาลงหรือเปล่า เกลวินเตะมาครับ turn ที่สี่แล้ว อ่ะ turn นี้เราจะเอาเกลวินลงหรือเปล่า เขาต่อยมาครับ ห้าสิบเก้าล้าน แล้วฟินิกแมน ฟินิกแมน ulti ไป แล้วตายเลยไหม ตายเลยครับ โอเค กาโร่ของเรา ต่อยไปที่เกลวิน โอ้โห ยังยืนอยู่ไหวนะ ตัว ยู อาร์ มันก็ยัง มีความสามารถอึดถึกทนของมันอยู่นะครับ ถือว่า เออ เหลือแค่สองตัวแล้วครับตอนนี้ ซอมบี้แมนของเขาก็ ไปแล้วครับ เหลือแค่สองตัว กาโร่ต่อยมา turn ที่ห้าแล้วครับ มา turn ที่ห้าแล้ว จะเอาเกวินของเขาลงหรือเปล่า แล้วก็ต่อยมา ต่อยมา เหมือนจะไม่เข้านะ damage แค่แปดแสนเอง <laughs> ตอนนี้นะ เออ เกวินเตะมาครับ damage แค่สองล้าน แล้ว turn สุดท้ายแล้ว จะ ยืนไหวหรือเปล่า turn ที่หก ขอต่อยเกวินให้มัน ตายหน่อยดิเอ้ย ต่อยไป โอ้โห damage แค่แปดแสนว่ะ เฮ้ย เกวินต่อยเกวินไม่เข้าครับจังหวะนี้ เรียบร้อยเลยไหม ยังไหวนะครับ ติดโล่ชำนาญไม่เยอะท้อนะครับ แล้วโดนกาโร่ต่อยไป เค โอ เรียบร้อยครับ <laughs> เอาเกวินไม่ลงว่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เออ เกวินตัวนี้นะ เอาไม่ลงเฉยเลยนะ เป็นตาเฉพาะสี่ดาวนั่นเองนะครับ ก็มันมี skill หลบหลีกด้วยนั่นเองนะ พลังอยู่ที่สองล้านสี่นะครับ พลังเราน้อยเกินไปนะ ถ้ากาโร่เราพลังสัก สองล้านนี่น่าจะเอาลงอยู่นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดทักษะตรงนี้พลังจะเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อเซิร์ฟเวอร์หกหกหก อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ